สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าของแอมทุกท่านค่ะที่ติดตามช่องทาง YouTube แอม ฟอร์ด อยู่นะคะ วันนี้แอมอยู่ที่ ฟอร์ดพระนครเนาะสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่มียอดขายอันดับหนึ่งแล้วเรียบร้อยค่ะ รถที่อยู่ด้านหลังของแอมนี้ค่ะ เป็น Next Generation ในรุ่นของ SPORT ขับเคลื่อนสี่ล้อ แล้วก็มีให้ลูกค้าเลือกด้วยว่าจะใช้เกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ ว่าเราเสริมเพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ ชิ้นแรกที่อยู่ในโซนของด้านบนเลยนะคะนั่นก็คือตัวสกู๊ปฝากระโปรงทรงฟิตที่เป็นลายแรดนั่นเองนะคะทำเป็นสามสีให้ลูกค้าเลยนะคะ สีดำด้านตัดดำเงา แล้วก็ตัวแรดที่เป็นสีแดงนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้า FORD Ford ภาษาอังกฤษตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับสีแดงตัดสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สาม ดวงให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงชุดกันชนด้านหน้าค่ะหล่อๆแบบนี้นะคะ หนาแน่นแบบนี้นั่นก็คือชุดหน้าเหล็กของ Hamer นั่นเองนะคะ รุ่น King Series นะคะ มีไฟ Double Light มาให้ มีแข้งด้านใต้นะคะ ที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ กันเศษหินเดนทรายแล้วก็รวมถึงไฟ Double Light นะคะ ที่เป็นไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะแล้วก็รวมถึงด้านข้างค่ะ ใส่เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ มีหมุดสแตนเลสให้ด้วยนะคะ ไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยาง mud terrain แบบนี้ค่ะ เป็นยางของ Atlas นะคะ ซีรีส์ยางของเขาที่ให้มาก็คือ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว Max Offset ศูนย์นะคะ ลายปัดเงาแบบนี้ด้วย แล้วก็ใส่ชุดยกให้ลูกค้าด้านหน้า สอง นิ้วค่ะ ด้านหลัง สอง นิ้วด้วยเช่นกันนะคะ จับคู่มาพร้อมกับตัวบันไดข้างที่เป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ สีดำตัดสีแดงแบบนี้นะคะ หล่อมากเท่มากด้วยเช่นกันนะคะ มีไฟให้ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะคะ เปิดประตูปุ๊บไฟจะติดให้ทันทีนะคะสำหรับตัวไฟที่ติดมาพร้อมกับตัวบันไดข้างของ ที ดับเบิลยู ไอ นั่นเองนะคะ สติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัว sport bar ของ Outlander แบบนี้ค่ะ ที่ลูกค้าเลือกมาให้เราติดตั้งให้นั่นเองนะคะทำเป็นสีดำแล้วก็ตัดสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นเหล็กทั้งคันเนาะไม่มีสนิมแน่นอนนะคะ เป็นของยี่ห้อ Outlander นั่นเองนะคะอ่ะกันชนท้ายบ้างนะคะ กันชนท้ายใส่มาให้เป็นของ Hamer นะคะสำหรับตัวกันชนท้ายแบบนี้ มี Ford FORD ที่เป็นภาษาอังกฤษครอบฝาท้ายด้วยนะคะ สีแดงตัดสีดำด้าน รวมถึง Iconic Ranger นะคะ ที่ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ในสไตล์ของลูกค้าที่เน้นแดงตัดโทนดำนั่นเองนะคะเป็นไงบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามรถคันนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อยากให้ลูกค้า capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในข้อความส่วนตัวของแอมนะคะ เพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดกับแอมนะคะ สอบถามได้ว่าอยากได้สไตล์ไหน หรือว่าอยากได้รถรุ่นไหน capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในข้อความของแอมได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปยันจบนะคะ เดี๋ยวแอมขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ